เหมือนกับประเด็นนี้ค่ะที่รถปลดทุกข์ตามมาตั้งแต่แรกแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมาตามความคืบหน้าการกรณีของน้องอั้มนะคะเด็กชายวัยห้าขวบที่หายตัวไปที่จังหวัดขอนแก่นคุณหายไปตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่แล้ว
ครับ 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 เออเป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ย อืม
วันนี้วันพุธเกือบครบสัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยทางด้านคุณแม่ของน้องอั้มก็เดินแจกใบปลิวในพื้นที่ค่ะเพราะว่าต้องการให้คนในพื้นที่เผื่อใครที่พบเห็นน้องอั้มเนี่ยได้แจ้งข้อมูลแจ้งเบาะแสนะคะส่วนทางด้านตำรวจตอนนี้ก็เตรียมที่จะใช้รถแบ็คโฮในการขุดหนองน้ำสาธารณะอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าต้องการรู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยเจอไหมน้องอั้มจะไปเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ตกลงไปหรือเปล่านะคะ
ครับ อืม ครับ คราวนั้นขุดไปรอบหนึ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ขุดครั้งแรกเนี่ยไม่เจอนะฮะ
ซึ่งนางปุณยาวีปะระกังแม่ของน้องอั้มนะคะพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงาก็ได้นำใบปลิวไปแจกให้กับพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงคนที่เดินจับจ่ายซื้อของในตลาดนัดค่ะซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเพราะว่าหวังให้พ่อค้าแม่ค้าที่เดินทางไปจำหน่ายสินค้าตามตลาดนัดในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะคะช่วยแจ้งเบาะแสในการติดตามหาตัวของลูกชายที่หายไปจนถึงวันนี้เป็นวันที่หกแล้วค่ะ โดยพันตำรวจเอกณัฐวุฒิ พูลเจริญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเปือยน้อยก็บอกกับรถปลดทุกข์นะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้นำพ่อของน้องอั้มไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นแล้วแต่ก็ยังไม่พบพิรุธค่ะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการหายตัวไปของน้องอั้มขณะที่การสอบปากคำน้องกุ้งเป็นเพื่อนของน้องอั้มนะคะอยู่ด้วยกันตลอดจนหายตัวไปน้องกุ้งบอกว่าน้องอั้มยังอยู่ที่สระวงหนองน้ำสาธารณะที่อยู่ตรงข้ามปราสาทเปือยน้อยที่น้องอั้มชอบมาดูรถแบ็คโฮขุดลอกหนองน้ำนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
โดยช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ใช้รถแบ็คโฮขุดหาน้องอั้มบริเวณด้านทิศตะวันตกของหนองน้ำซึ่งเป็นที่ที่น้องกุ้งบอกว่าพบน้องอั้มเป็นครั้งสุดท้ายจนถึงขณะนี้ค่ะการขุดการค้นหานั้นยังไม่พบร่องรอยของน้องอั้มแต่อย่างใดซึ่งถ้าวันนี้ไม่พบเนี่ยนะคะก็จะยุติการค้นหาพร้อมจะใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนแทนการค้นหาต่อไปค่ะ
ครับ